สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้จะพูดถึงผลงานของเตย หัตถยา บำรุงสุข วอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ซึ่งผลงานใน week นี้โดดเด่นมาก ติด top five เป็นครั้งแรกใน V-League สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม อยู่ในอันดับ สี่ ผลงานปังมากโดดเด่นที่สุด ในเกมวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งโดนเดนโซนะฮะ เจ้าบ้านนะครับ เดนโซนำไปก่อน สอง เซต และก็เซตที่ สาม นี่เกือบจะไม่รอดอยู่แล้ว ต้องสู้กันถึงดิวนะฮะ กว่าจะชนะ และก็สามารถพาทีมพลิกกลับมาชนะได้อีกทั้ง สอง เซตที่เหลือนะครับ เตยทำคะแนนนัดนี้ทำไปทั้งหมดถึง สิบแปด คะแนน ตบ สิบ นะฮะ บล็อก แปด ทำให้ติด top five ใน week นี้อยู่ในอันดับ สี่ นะครับ เมื่อกลับไปดูผลงานของเตย หัตถยา บำรุงสุขตั้งแต่นัดแรกในฤดูกาลนี้ เตยทำคะแนนได้ทุกนัด และก็เป็นตัวจริงตลอดนะครับ แต่นัดล่าสุดก็คือวันที่ สี่ ธันวาที่ผ่านมาผลงานเรียกได้ว่าโดดเด่น โดดเด่นที่สุดนะฮะ โจมตีได้สูงสุด แอตแทก นะฮะ ถึง สิบ ถึง สิบ คะแนนนะฮะ มากกว่าทุกนัด และก็บล็อกมากที่สุดนะฮะ ได้ถึง แปด คะแนน เรียกได้ว่ามากกว่าทุกนัดเช่นกัน และก็นัดนี้ถือได้ว่าทำคะแนนสูงสุด นับตั้งแต่แข่งในฤดูกาลนี้นะครับ คือได้ถึง สิบแปด คะแนนนะครับ ก็ต้องชมทีมงานโค้ชของ Toyota Auto body Queenseis นะครับ ที่สามารถดึงศักยภาพของเตย หัตถยา บำรุงสุขออกมา แล้วก็เตยก็ได้แสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ ส่วนทัดดาวนึกแจ้งนั้นยังสัปดาห์นี้ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ใน top five ของ Middle Block ใน V-League ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้องทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่า Middle Block ทีมชาติไทยทั้งสองนะได้แสดงฝีมือให้ประจักษ์นะฮะ แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่านักกีฬาไทยไม่แพ้นักกีฬาชาติใดในโลกนะครับ และหวังว่าวอลเลย์บอลสาวไทยทั้งสี่ที่เล่นอยู่ในวีลีกญี่ปุ่นจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ กลับมาพัฒนาทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้น เป้าหมายใหญ่คือโอลิมปิกที่จะถึงนะครับ อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยกันด้วยนะครับ ทุกครั้งที่น้องๆเขาลงแข่งขันกันนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโจ Sports ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ